โอเคครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับอุบะอุบะบะที่เดียวที่เดิมนะครับ ที่เซิร์ฟ สามร้อยสี่ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เรากำลังปั้นทัตสึมากินะครับ ร่างสองกันอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นมากในการปั้นก็คือส่วนของทักษะครับ อ่า ทักษะเนี่ยของของผมนะ เปิดหน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสามไปแล้ว แต่ว่าแผ่นดีๆผมยังไม่มี ผมก็เลยเอาแผ่นอันนี้ก็เลเวลสี่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ใส่แบบเพิ่มเพิ่ม damage ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า มันช่วย damage ต่อเนื่อง คือแผ่นคมดาบดีๆผมยังไม่ได้มีเท่าไหร่นะครับ ก็ มาปั้นตรงนี้กันก่อน ก็เลยใส่แผ่นนี้กันไปก่อน อ่ะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเนี่ยครับ ไอเหรียญสีเขียวเนี่ยครับ เขาเรียกว่าเหรียญอะไรเนี่ย เหรียญสีฟ้า เหรียญสีม่วง ที่มันจะต้องใช้เวลาในการฟาร์มใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็จะมา แนะนำแล้วกัน มาเป็น trick เล็กๆสำหรับคนที่แบบอาจจะยังไม่รู้ ซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ แต่ว่าบางคนที่ยังไม่รู้เนี่ย ก็ลองดูนะครับ เผื่อจะได้ประโยชน์อะไรกลับไปบ้าง วิธีการฟาร์มหาเหรียญม่วงให้ได้เยอะๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ถ้าเกิดว่าเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ถ้าเกิดว่าสีเขียวเต็ม สมมุติเต็มเลเวลสิบทุกอันแล้ว มันจะไม่ได้อีกนะครับ สำหรับตัวทัตสึมากิหรือตัวนี้หรือตัวไหนก็แล้วแต่ ถ้าเกิดแผ่นสีเขียวเต็มมันจะไม่ได้อีก จะฟาร์ม ฟาร์มแล้วก็จะไม่ได้แผ่นสีเขียว ไอเหรียญสีเขียว สีฟ้าถ้าเกิดเต็มก็จะไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็จะเหลือแต่ได้สีม่วงถ้าเกิดสองช่องนี้เต็ม แต่ถ้าเกิดว่าเรายังอัพไม่เต็ม แล้วอันนี้ได้รู้สึกจะประมาณ แปดเก้าร้อยหรือมั้ง คือมีสะสมตรงเนี้ย แปดเก้าร้อย จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ที่แน่ๆ อันเนี้ยประมาณ พันสองร้อย ถ้าสมมุติว่าเรามีเหรียญตรงเนี้ยคาเอาไว้ แต่เรายังไม่กดอัพเลเวลให้มันคาเอาไว้เฉยๆนะครับ แล้วเราไปฟาร์มก็จะได้แค่เหรียญม่วงอย่างเดียว เพราะว่าเหมือนอันเนี้ย พันสองร้อย มันก็คือเต็มของมันแล้วจนกว่าเราจะอัพ แต่ถ้าเกิดเราไม่อัพเราเอาคาไว้ไม่ต้องอัพ แล้วเราไปฟาร์มเราก็จะได้เหลือแค่เหรียญม่วงอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ตอนนี้ผมมี ห้าร้อย กระป๋องม่วง ผมก็จะไปใช้ฟาร์มเจ้าทัตสึมากิร่างสองนะครับ เข้ามาที่ ฝึกทักษะครับ ทีนี้เรามากดดูโบนัสกันก่อน โบนัสเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูแต่ละอย่าง เราอ่านครับ อย่างอันเนี้ยมอบ สามสิบ นาที drop ทักษะฮีโร่สูงขึ้น หนึ่งจุดสอง เท่าก็จะมีทั้งฮีโร่และปีศาจใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปีศาจ เราต้องดูให้ดีด้วยนะ ไม่ใช่แบบไปเปิด ไปเปิดปีศาจแต่ฟาร์มฮีโร่อย่างเงี้ย ผมเป็นบ่อย คือไปเปิดปีศาจแต่ฟาร์มฮีโร่หรือเปิดฮีโร่แต่ฟาร์มปีศาจมันก็ไม่ได้โบนัสเพิ่มถูกไหมครับ มันจะมีแบบเป็นนาทีแล้วก็แบบเป็นครั้ง อันนี้เป็นนาทีเห็นไหมสามสิบนาที อันนี้สามสิบนาที อันนี้ปีศาจสามสิบครั้ง มันจะนับเป็นเอ่อนาทีกับนับเป็นครั้งมีสองแบบนะครับ ซึ่งสามารถใช้คู่กันได้เพื่อเพิ่มความแบบ เขาเรียกว่าอะไร เพิ่มความได้เยอะมากไปอีก แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับ ไอตัวที่เป็นรูปฮีโร่กับปีศาจสลับกันเนี่ย มันจะเหมือนเจาะจงให้เฉพาะตัวใดตัวหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมมีผมก็จะเอาตัวเนี้ยใส่ให้ให้ทัตสึมากิ แล้วทัตสึมากิก็จะได้ไอเหรียญเหรียญทั้งหมดอะเหรียญต่างๆตอนฟาร์มอะเยอะขึ้นไปอีกนะครับ อ่ะก็จะมีแผ่นสามแบบ อย่างตอนนี้ผมจะฟาร์มทัตสึมากิใช่ไหมก็เป็นฮีโร่ แต่ว่าผมมีแค่คูณ หนึ่งจุดสอง ตรงเนี้ยสามารถกดเริ่ม แล้วเวลาเราฟาร์มเสร็จแล้วก็กดหยุดเอาไว้ใช้ในวันต่อไปได้นะครับ บางคนแบบกดใช้แล้วลืมลืมมากดหยุดอะเสียดายนะครับ เพราะว่าบางทีเราฟาร์มแค่ไม่กี่นาที แต่มันได้ครึ่งชั่วโมงเงี้ย ผมก็จะมากดเริ่มกดหยุดตรงนี้อ่ะผมก็กดเริ่มไปนะครับ ทีนี้อ่ะเข้าฝึกฝนนะครับ เข้าฝึกฝน ตอนนี้ผมอยู่ชั้นที่สิบสาม ทีมเนี่ย ถ้าเกิดผมจะฟาร์มทัตสึมากิ ผมจะใช้ทีมที่ยังไม่ได้เปิดแผ่นทักษะเลย ยกเว้นทัตสึมากิตัวเดียว อย่างคิง อย่างจีนอส มุเมง นักมายากลบาคุซันอะไรเงี้ย ผมเอามาให้ครบคอบาคุซันเฉยๆ เพื่อที่จะได้ buff กระหน่ำนะครับ ตอนเปิดเกม อย่างสมมุติคิงอย่างเงี้ย อ่ะ เรามาดูกันครับ เมื่อกี้ผมกดเปิดฮีโร่ไปแล้วนะ แต่ช่างมัน เอ่อ อย่างคิงใช่ไหมครับ อ่ะ เนี่ยครับ ช่องทักษะของคิงผมยังไม่ได้เปิด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาเราเอาลงไปฟาร์มเนี่ย มันจะไม่ได้ไม่ได้เหรียญใดๆเลย เพราะมันยังไม่ไม่ได้เปิดไง เพราะฉะนั้น เอ่อ ตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ย ก็คือห้าตัวเนี่ยยังไม่ได้เปิดเหมือนกันหมด แต่ว่ามีทัตสึมากิตัวเดียวที่เปิด เวลาเราฟาร์มเราก็จะได้แค่ทัตสึมากิตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มให้ดู เอ่อ แต่อันนี้ เอ่อ อันนี้มันจะมีโหมดใหม่มาหลังจากอัพ patch ครั้งที่แล้วก็คือ ตรงเนี้ยครับ รูปหมัดเนี่ยเปลี่ยนทีมต่อสู้ ผมก็งง ถ้าเกิดใครที่ เขาบอกว่าถ้าเกิดคนที่ เอ่อ ซื้อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ย ซื้อ support สมาคมจะได้รับเพิ่มอีกสิบห้าครั้ง ใครไม่ได้ซื้อก็จะจำนวน bot ได้แปดครั้ง ตรงนี้เราสามารถกดได้เลยนะครับ เพื่อลดเวลา อย่างผมมีห้าร้อยกระป๋องอย่างเงี้ย ผมได้ยี่สิบสามครั้งคือแปดบวกสิบห้า ผมก็จะมากดเลยนะครับ อ่ะ ตีไปเร็วๆ เห็นไหม จะได้แต่ทัตสึมากิเลย เห็นไหม ได้ทัตสึมากิตัวเดียวเลยนะครับ เป็นการลดเวลากดไปอีก อ่า ได้ทัตสึมากิตัวเดียว แล้วก็เหลืออีกสามครั้งก็กดไปอีก โอเค ก็ได้ทัตสึมากิ ทีนี้เหลือสามร้อยสามสิบกระป๋องละ เราก็ไปฟาร์ม ผมก็จะใช้ยืนหยัดสู้เนี่ยครับ แล้วก็กดหักใช้สามเท่า หักใช้สามเท่ามันดียังไง ก็คือเราตีครั้งเดียวเหมือนเราตีสามครั้ง มันก็จะช่วยแบบ ลดระยะเวลาในการฟาร์มในแต่ละวันไปอีกนะครับ แล้วก็ เอ่อ เวลาเราเปิด auto ตรงเนี้ยครับ เปิดฟาร์ม auto เนี่ย คูณสามเวลามันจะมีความเร็วคูณหนึ่งคูณสองคูณสามเวลาต่อสู้ใช่ไหมครับ แต่คูณสามในโหมด auto เนี่ยจะเร็วยิ่งกว่าคูณสามโหมดธรรมดา เพราะฉะนั้นมันก็จะดีกว่าเรากดท้าสู้ตรงเนี้ยนะครับ สำหรับคนที่มีไอตั๋วตั๋วเนี่ยนะ เยอะๆก็มาฟาร์มตรงนี้ได้เลย ผมกดคูณสามไปเลย เอาให้เท่าแบบ ได้กี่รอบเนี่ย อ่ะสามร้อยสิบสองได้สิบสามครั้งใช้สามร้อยสิบสอง กระป๋องนะครับ ผมก็กดเริ่มต่อสู้ไปเลย อืม เริ่มไปเลย โอเค ถ้าเกิดสมมุติว่า บางคนอย่างช่วงตัวไหนที่มันเป็นตัวละครไม่ได้ตีแรงมา หรือว่าเป็นสายถึก มาแล้วเรากำลังฟาร์มหาไอเหรียญพวกเนี้ยนะครับ ก็คือผมจะเอาตัวอื่นที่เป็น skill หมู่อะมายืนอีกตัวหนึ่งในทีมเรา เพื่อให้ตัวนั้นอะเป็นตัวแบกในการทำ damage แล้วก็ฆ่าฝั่งตรงข้าม แต่รอบเนี้ยเป็นทัตสึมากิ ซึ่งทัตสึมากิเขามี skill หมู่อยู่แล้ว แล้วก็รุนแรงอยู่แล้ว ผมก็เลยใช้แค่ทัตสึมากิตัวเดียวยืนในทีม แล้วก็ ตัวที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ไม่ได้เปิดใช้ทักษะนะ แต่ว่าอย่างอย่างช่วงที่ยุงมาอย่างนี้ใช่ไหมยุงมันตีเดี่ยว ยุงมันตีเดี่ยว ผมก็จะเอาแบบโกเคสึมายืน มายืนคู่กันเพื่อให้โกเคสึมันใช้เปิด skill ใช้ ใช้ ulti หมู่จะได้แบบจบเกมเร็วๆ เพราะให้ยุงตีทีละตัวเนี่ยมันเสียเวลามากนะครับ อืม เราก็จะปล่อยอย่างเงี้ยทั้งหมด สิบสาม ครั้ง ตัวอื่นผมก็เอามาแค่ให้ครบคอเฉยๆ จะได้แบบ ให้ครบคอบาคุซันน่ะจะได้ buff กระหน่ำเพิ่มขึ้น มันจะได้ตีแรงขึ้น ไม่มีอะไรมากนะครับ เนี่ยเห็นไหมตัวอื่นตีอย่างเบาเลย นะครับ อ่ะ แล้วก็ล้มไป เวลาเราได้อย่างที่ผมบอกเราก็จะได้แค่ทัตสึมากิตัวเดียว นะ เนี่ยเห็นไหมเราก็จะได้สีเขียวสีฟ้าทัตสึมากิ ยิ่งถ้าเกิดใครมีแบบว่า แผ่นโบนัสเยอะๆแบบคูณ หนึ่งจุดห้า แล้วก็คูณครั้งไปอีก สามสิบ ครั้ง อย่างไอแผ่นที่เป็นครั้งอะครับ สามารถกดถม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  มี สิบ อันก็กด สิบ อันไว้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ใช้ไปได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้หายไป แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแผ่นเวลา สามสิบ นาทีกดแล้วต้องหยุด เพราะว่าไม่งั้นมันจะหายไปมันนับเวลาแม้ตอนที่เราไม่ได้ตีนะครับ มันก็นับเวลา เออ แล้วก็ไอแผ่นที่ฮีโร่ปีศาจ ก็มากดให้ให้ตัวที่เราจะต้องการฟาร์มอีก มันก็จะยิ่งเพิ่มเพิ่มแบบจำนวนในการได้อะมากขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกนะครับ เห็นไหมได้ได้แต่ทัตสึมากิ เนี่ย แล้วบางบางคนบางคนแต่ก่อนผมก็เป็นคือ เรามีทีมเต็มใช่ไหมสมมุติมีทีมฮีโร่หกตัวที่เราใช้แล้วทุกตัวเราเปิดทักษะหมด พอเราเอาทุกตัวมาลงอย่างเงี้ย เวลาเราฟาร์มมันก็เดี๋ยวได้สีได้สีเขียวของตัวนั้นได้สีฟ้าของตัวนี้คือมันอัพยากมาก เพราะว่ามันได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยละโดนแชร์การได้เหรียญพวกนี้ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากให้เร็วเราต้องปั้นทีละตัว อัพทีละตัวแล้วใส่แบบเต็มๆไปเลย ผมว่าจะดีกว่า อืม แล้วโอกาสออกอะครับ โอกาสออกเหรียญเขียวมันก็ต้องง่ายกว่าออกเหรียญฟ้า ออกเหรียญฟ้าก็ต้องง่ายกว่าออกเหรียญม่วงอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราไปใช้ตัวผสมอะ โอกาสได้เหรียญม่วงแบบเร็วๆคือน้อยอะ เพราะว่ามันจะโดนแชร์ ไปทางอื่นหมด เออ จะโดนแชร์ไปตัวอื่นหมด มันจะไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวที่เราแบบต้องการนะครับ เออ ก็เลยใช้วิธีนี้นะ ผมว่าหลายคนน่ะอาจจะยังไม่รู้ คือหลายคนก็รู้แล้วแหละ แต่ว่าแบบน้องคนใหม่ๆ คนที่แบบ ไม่ค่อยได้เล่นอะไรเงี้ย อาจจะยังไม่รู้ว่าเป็นวิธีหา ที่แบบรวดเร็วเหมือนกัน ต้องใช้วิธีประมาณนี้นะครับ อ่ะ เราก็ดูด้วยแผ่นเนี่ยเหลือเห็นไหมเนี่ยเหลือสิบสามนาทีแผ่นเนี่ย นะครับ เราก็ดูด้วยว่า อ่ะ มันใกล้หมดหรือยัง มันพอหรือเปล่ากับ เวลาที่เราจะไอ้เนี่ยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะ เร่งสปีดไปเลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็ว แล้วก็มาดูกันว่าตอนสุดท้าย จะได้แต่ละ แต่ละเหรียญเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ก็ได้ สีม่วงมา ห้าร้อยสิบหก อันนะครับ สีฟ้ามา เก้าร้อยสิบสอง แล้วก็สีเขียวมา ร้อย กว่าอัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับ โอเค พอกดออกปุ๊บ ผมก็จะมาปิด อ่ะ วันนี้ฟาร์มเสร็จแล้วก็ปิด เหลืออีก เจ็ด นาทีเอาไว้ใช้พรุ่งนี้ต่อนะครับ นี่ เพื่อความคุ้มค่านะ เออ อย่าง อย่างใบ หนึ่งจุดห้า สะ เอ้ย ใบคูณ หนึ่งจุดห้า สามสิบ นาทีอย่างเงี้ย เพื่อความคุ้มค่านะครับ เราต้องเก็บไว้ใช้หลายๆวัน อ่ะ มาดูกันครับ ว่าได้เท่าไหร่ อย่างอันเนี้ย เนี่ย เห็นไหมได้ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด แปดร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ย ก็อย่างที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเมื่อกี้คลิปผมรีไปให้มันเร็วเนาะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยจะไม่ได้สีเขียวแล้ว เพราะว่าเหมือนมันเต็ม น่าจะเต็มประมาณเนี่ยแหละครับ อันนี้ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ถ้าเกิดสมมุติว่าพรุ่งนี้ สมมุตินะว่าพรุ่งนี้ผมจะเอาแค่สีม่วงอย่างเดียวเนี่ย สองอันนี้ผมจะไม่อัพละ จะปล่อยให้มันอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ อัพสีม่วงไว้ สีม่วงนี้เหมือนจะมีแบบได้เยอะเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ผมเคยไป สองพัน ก็ ก็ได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดผมจะเอาสีม่วงเยอะๆพรุ่งนี้ไอ้สองช่องนี้ผมก็จะปล่อยไว้พรุ่งนี้ก็ไปฟาร์มใหม่แบบเดิมก็จะได้แค่สีม่วงเท่านั้นนะครับก็จะได้สีม่วงเร็วๆเลย อ่ะเพราะฉะนั้นเรามาอัพกันหน่อยครับ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งนะครับ สองช่องนี้อย่างสมมติเนี่ยเลือดสองช่องนี้สำหรับหน้าสุดท้ายนะครับหน้าที่ใช้สีม่วงเนี่ย อันเนี้ย มันบวกโจมตีเหมือนกัน เราสังเกตนะครับอันนี้บวกเลือดเหมือนกัน แต่มันบวกไม่เท่ากันครับ แต่มันใช้เหรียญเท่ากันอ่ะลองดูนะอย่างอันเนี้ยบวกโจมตีเห็นไหมเลเวลถัดไปขึ้นหนึ่งร้อยแปดสิบอันนี้บวกโจมตีเลเวลถัดไปขึ้นสองร้อยห้าสิบอันนี้ใช้ร้อยเหรียญม่วงอ่ะโอ้กดผิดอันนี้ใช้อีกร้อยเหรียญม่วงเพราะฉะนั้นถามว่าเราควรอัพอันไหนก่อนครับเราต้องอัพอันล่างก่อนถูกไหมเพราะว่าอันล่างมันบวกสูงกว่าเนี่ยอันเนี้ยบวกเลือดพันห้า อันนี้บวกเลือดพันแปดสิบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมเลือกอัพผมจะเลือกอัพอันล่างก่อนระหว่างสองช่องนี้นะครับแต่ว่าอย่างดูหน้าอื่นอ๋ออันนี้มันมันเต็มแล้วเนาะมันอัพไม่ได้แล้วเนาะก็จะ ไม่เห็นว่ามันแต่ว่าเหมือนเหมือนมันจะเท่ากันฮะถ้าเกิดเป็นหน้าอื่นแต่หน้าเนี่ยเหมือนมันจะไม่เท่ากันผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าเวลาเราอัพอะเราสังเกตก่อนอย่างผมตอนเนี้ยถ้าสมกิต้องการโจมตีใช่ไหมผมก็จะมาอัพโจมตีก่อนนะถ้าเกิดมีผมก็จะอัพโจมตีก่อนแล้วก็อัพแผ่นล่างก่อนโอเคผมกดไปเลยทีละห้าครั้ง มันใช้เยอะมากเห็นไหมแล้วก็แบบ <laughs> ดูดิเราฟาร์มมากว่าจะได้ตั้งขนาดนี้แทบแบบแทบไม่ขึ้นเลยอะเนี่ยแล้วยิ่งต่ำมากนะคอยดูนะสี่ร้อยยังไงยังไงก็ ไม่ได้อะ จนหมด อ่ะ ได้แค่ไอ้นี่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับได้แค่ความสูงขึ้นมาหน่อย ส่วนช่วงนี้เราจะอัพสีม่วงเยอะเดี๋ยวสองอันนี้ผมก็จะปล่อยไว้นะครับไม่อัพแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟาร์มต่อก็เราก็จะได้แค่สีม่วงแบบเต็มๆจุกๆกันไปเลยนะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ละกันถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรืออะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ เท่านี้ละกันบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ
Hey girl, bring it back, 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 bring it back, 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 back.